สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนทั่วโลกนะครับเนาะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง Thao jao ชาแนล ครับผม มื้อนี้ Thao jao สิพาพี่น้องไป อ่าหาสมุนไพรของไทยพี่น้อง แต่ว่าปลูกอยู่ในไต้หวัน คือสิแม่นคนไทยนั่นล่ะเพิ่นปลูกไว้เนาะ โรงงานหมู่ของของพี่อยู่โรงงานผม เพิ่นปลูกไว้ สมุนไพรตัวนี้ก็คือเครือขอฮ้อพี่น้อง หรือว่าภาษาทางภาคกลางเพิ่นเอิ้นบอระเพ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิพาพี่น้อง อ่าแวะซุปเปอร์ ซื้อของจะข้าวแล้วก็สิพาพี่น้องปั่นจักรยาน อ่าชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมมาให้กำลังใจครับผม ก็สิมีบางช่วงบางตอนที่ เห็นเขากำลังไอ้ ทุบตึกเนาะพี่น้องเนาะก็คือ อ่ามองมองที่เขากำลังทุบตึกนี่ก็ มันเป็นที่ของหลวงครับผมทางทางการเพิ่นทางหลวงเพิ่นเอ่อเว้นคืนที่ดินเนาะพี่น้องเนาะได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิสร้างถนน ก็ พี่น้อง ชมไปยาวๆเลยเด้อพี่น้องเด้อขอให้พี่น้องมีความสุขในการรับชมครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ พี่คมนี่ไงใบตองไหมพี่คม ใบตองกล้วยเอาได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ลมแรง พี่น้อง เอาเขี้ยคอห่อ ไปสมุนไพรพี่น้อง อ่อนครับปั่นจักรยานมาบักไกลนี่ งามครับ บอระเพ็ดบอระเพ็ด พี่น้องฮอดแล้วสมุนไพรเฮานี่ บอระเพ็ดบอระเพ็ดเพียบเลยพี่น้อง อืม เครือขอห่อพี่น้อง เครือกอฮอเครือกอฮอ พอแล้วมั้งพี่แค่นั้นแหละเยอะแล้ว
ซอยกินบ่ล่ะ
ฮะ กินกินกิน
ที่ซอยกินอยู่บ่
กินกิน แต่จะแวะไปซื้อน้ำผึ้ง
พี่เอ๊ยังเงียบอยู่เลยให้ไปหมดอย่างรู้ท่ามาหมดอย่างก็ไม่ยอมบอก
เอาพี่ทำแล้วใช่ไหม
เขาวก่อนเขาไปรอบหนึ่งแล้วไง
อ๋อ
โอ้นี่ก็ตามมาเบิดเลยเนี่ย
เยอะแล้วเยอะแล้วแค่นี้ก็เยอะแล้ว งามคักเครือใหญ่คัก โรงงานห้างพี่น้อง เงียบเขาเริ่มจะย้ายออกกันหมดแล้วนี่ เงียบพี่น้องโรงงานแถวนี้ มันเป็นโรงงานห้างไปนี่ โรงงานแถวนี้โดนทุบหมดเลย สร้างถนน
นี่บ้านนู้นเรียกอะไร
เทาพี่ เทา แถวบ้านเทาแถวบ้านพี่เรียกอะไร
ฮะ เรียก สาหร่ายพวกตะไคร้
อ่า
ตะไคร้
เนี่ยเขาทำลาบเทาอร่อยนะ บ้านพี่กินไหม
เออ
บ้านผมกินนะ
กินไม่เป็น ไม่เคยมีใครทำกิน
อร่อย พ่อเอ๋ย แม่เอ๋ย ฝนตกอย่างแรงเลย